ไปแล้วแล้วก็นั่งเรียงน้ำ
ปะ เอาพี่มาข้ามนั่น
แม่น
พี่ ถ่ายแถวที่ไสครับ
จ่ายเงิน
เอา
มาจ่ายเงินใส่บ่มีเงินคนบ่มีอ่าน
แม่มันบอกว่าให้ไปต่อแถวกินฟรี
แม่อยู่แต่ว่าจะจ่ายเงิน
เอา
แต่ว่าจ่ายจะมีเงินสดอยู่หรอ
มาถึงมากินฟรี พี่ได้มาจ่ายเงิน
โอเลี้ยงโอเลี้ยงใช่ไหมพี่
ครับผม
ไปโอเลี้ยง นี่นมเย็นค่ะมานมเย็น
พี่ไปสรุปว่าผมมากินฟรีหรือว่ามาจ่ายเงิน
มาจ่ายเงิน
ค่าน้ำ1,500นะพี่โอนให้นนท์ด้วยเดี๋ยวนนท์จ่ายเงินสด
ค่าน้ำ1,500
แมนคุยกันแล้ว
อันนั้นคุณเนาะค่าน้ำ1,500
<laughs> นะ เป็นคุณมาแต่ใส่
แก้วอะไรนะ นมเย็นนมเย็นโอเคล่อแป๊บนึงน้ำนะคะ พี่ป้ายเป็นคนเลี้ยงค่ะ
บอเบ้
มือค่ะ นนจ่ายเงิน
นี่อย่าง
นนจ่ายเงินอย่าปากเด้ออย่าบอกเขาเด้อ ก็ได้โยม เสร็จแล้วนี่คือเมื่อแมันบอ
ครับ
กลับเมื่อบ้านไปนอนเลยแมันบอ
หมดหรือยัง
เฮ็ดเวียกต่อครับ
เฮ็ดเวียกต่อมีเวลาไปหาผู้สาวแล้วบาทนี้ หมดถังเลยหมดถัง
อ๋อขอบคุณครับ
กี่บาทคะ
จำบ่ได้นะครับ
แน่ จำบ่ได้ว่าใจ
แก้วละเจ้าบาทนะครับ
10 บาท
10 บาท 10 บาท
ครับ
10 บาท ปาดถู
ถูกเนาะ23 แก้ว230 บาท
ครับ
ถูกนะ
ครับเอาน้ำ220
ไม่ต้องลดเอาไป250 บาททอนมา
สวยใจดี
ไว้ใจดีเอาไป1,000ก็ได้เพราะว่าเงินลง
ถือแห้งอ่ะผมตกใจว่ามันอย่างนี้ตกใจว่ามันถือแก้วละ10 บาท
10 บาท
เออมันหายากได้ซุมื้อนี้